อยู่นี่ไปหา โต๊ดพะโพะพะพะ อุ้มมาโต๊ดชูตังอ่ะ บอกเขาไหวเฮ้ย ไปก่อน
จืบ
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ่ะ อ่ะอยู่นี่ อยู่นั่นขดเข้าใกล้ๆ ไปหาย จะไปหายจะไปหาย
ป้อ
เออฝากปี้ขอพอเนี่ย
เข้าใจมาโวยๆเนอะ
ฝากตัวนะครับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ลูกบ่าวคนน้อย
นี่เข้าใจมาโวยๆป้อ
เอาไปตัวไปได้ มันจังลักไปกินไก่ลายโต้งนะ ขอฝากไว้กำ ให้นะแกอะ
อืม อื
อยู่ไหนให้ตัวให้ตัวอยู่นี่เนอะฝากปี้เขาไว้แล้วนะเนอะอยู่นี่ไปหา
ม
โต๊ดพะโพะพะพะ อุ้มมาโต๊ดชูตัง บอกเขาไหวเฮ้ย ไปก่อน
อืม อืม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 ป้อป้อมีไหน อืมอืมอืม ป้อจ๋าป้อมีไหน พ่อเข้าใจมาแล้ว เข้าใจมาพ่อเข้าใจมา พ่อ พ่อมีไหน ใครเคยหูพ้องพ่อผมมีไหน ผมจะบอกคือ พ่อผมได้รางวัล รางวัลลูกขวายดีเด่นให้พ่อ รางวัลลูกขวาย รับเสื้อรับแง่ว ลูกขวาย
โอ้มาแล้วหายก่อน
มาหาย
มาหายแน่นะเดี๋ยวจะถามเปิ้นพอพี่น้อง เอฟ ซี เปิ้นเฝ้าเปิ้นพอนะเป็นใต้คิง
ก็มาหายอ่ะ
คิงหันก็ป้อคิงอ่ะไปสวาดรางวัลหมดอ่ะ
เงาหรอ
เงาใหญ่นอนคิงนะคะ
นอนดูวันข้ามวันข้าม ก็ได้รางวัลลูกขวายหรอ
ก็ป้อคิงตื่นมาตานสักกำลูกควายอ่ะไปบัดตานเปิ้นสักกำมาเปิ้นแจกกันแล้วไปละ
เอออันก็หมูตัวอะ
ย้อนคิงนะคะ
เออ
แล้วอย่าฮื้อเยี่ยใด
ไปหู
ปีไหนเปิ้นแจกเตื้อเดียวอ่ะเปิ้นมอบรางวัลเตื้อเดียวย้อนกับคิงน่ะ มาได้สักกำรางวัลน่ะย้อนกับลูกควายกับคิงน่ะ
ลูกขวายคนเดียวเหรอ
นักเรียนติ๊กติ๊กอ่ะ แล้วขี้บ้างก็
ขี้กะป้อ
อืม แค่เดียวพอ
เออมาแก้
เพราะอันก็จะฝากต่อเนอะ พ่อที่จะไปรับก่อนนะ ฝากคือเปิ้นพอนี่เนาะอ่าพ่อตัวเนอะลูกผมไอ้ตัวนี้มันไม่ได้นะ มันหายเด้อขอพ่อมกำเด้อ จะไปรับก่อน